สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน Morning everybody <laughs> เยอะคนมากเลยค่ะวันนี้ ทุกคนวันนี้เราจะมีโปรแกรมในการไปถ่ายรูปรับปริญญาในสตูดิโอกับครอบครัวของเรานะคะ โดยจะมีแม่กับหลานๆแล้วก็น้องเราแล้วก็นวีนะคะ นอกนั้นไม่ว่างค่ะ เราก็เลยจะไปถ่ายกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกของพวกเราเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่บุรีรัมย์นะคะ สตูดิโออยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูดิโอแล้วก็มาดูภาพถ่ายพวกเราว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่บอกว่าแม่อยาก
บรรยากาศถ่ายรูปนะครับ วันนี้ นี่คือในร้านถ่ายรูปนะครับ iPhoto
ใช่อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะทุกคน
นั่งดีๆนะนั่งเฉยๆนั่งไป
เดี๋ยวนั่งเลือกด้านนี้เลยครับ ก็ อันนี้ผม
อันนั้นให้เลือกรูปแล้วนะไปดูรูปเมื่อกี้นี่ ไป
ต้องเขียนจากตรงนี้
นี่
ก็อันนี้เอาเมาส์กดค้างขยับเลื่อนดูได้นะครับ ผมดูใกล้ๆถ้ากดเปลี่ยนรูปก็กดขวาปึ๊บอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลื่อน
ทำไมทำตาอย่างนั้นล่ะ
ส่วนเรื่องฉากเรื่องเอียงอะไรเดี๋ยวปรับให้ครับนะครับเดี๋ยว
เราต้องการจะได้ภาพไหน
เดี๋ยวเขียนคอมเมนต์ไว้เนาะให้แต่งเลยครับคนไหนอยากให้ขาวอยากให้อะไรก็
ได้เอาให้เนียนทุกคนไปเลยค่ะ
เรียวผิวขาว ส่วนเรื่องริ้วรอยก็เดี๋ยวลบให้นะครับแต่ว่าก็จะอย่างคุณแม่ก็จะจางๆเนาะให้เห็นรอยนิดนึง ก็ เราลองดูว่า วันนี้ถ่ายไปประมาณ60ภาพ เราเลื่อนดูนะ
ว่าเอาภาพไหนใช่ไหม
ถ้าเอาก็กดเลขหนึ่งปึ๊บมันจะขึ้นสีแดง
ค่ะ
ครับ ถ้ายกเลิกก็กดศูนย์ปึ๊บเป็นสีขาวครับ
ยกเลิกกดศูนย์
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูครับเลื่อนถึงรูปสุดท้าย
ท่านขุน ท่านขุน
ตั้งเค
นั่งนะ ถ่ายคู่สองคน
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวลงถ่ายรูปให้
ดูพี่ฝนยิ้มอะไรกันคะ
นี่เบิกตาโตเกินไปเปล่า
ดูพี่ฝนยิ้มดิ
เหมือน happy
อันนี้คือรูปที่สอง
เอายิ้มแบบไม่ธรรมชาติ
อันนี้รูปที่สาม
อันไหนที่ดูยิ้มธรรมชาติอ่ะอันนี้ก็ถือว่าโอเค
อันนี้ดีกว่าน่ารักเนาะ
ดูอันไหนทำตา
love love
ก็ช่างมัน
<laughs>
ทำ
ใหญ่
ให้ไหมเหมือนอะไร
ดูมันทำหน้า น้องนายอะไร นี่แหละ
ภาพไหนเลือกเลยแต่ละภาพเนี่ย
ได้ครับ
<laughs> ทำตา
ไอไหนไม่ได้เลยอะ
อะไร
ดูมันทำหน้าดิ
นี่ก็ธรรมชาติแต่ว่าน้องนายหันไปไหนไม่รู้
เออไม่เป็นไร
รูปนี้ก็โอเคนะ
แต่หนูชอบอันนี้
ไม่ใช่อันนี้ดูมัน
เอออันนี้ก็โอเค
แต่น้องนายมันทำแบบนี้เอง
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
เรื่องของน้องนาย
เอ้ยภาพนี้น้องนายโอเคนะ อันนี้ภาพ
ตา
อันนี้ก็ชอบ
แรกไม่ใช่เหรอ
สองค่ะ
ภาพที่เรายืนตรงอ่ะ
แต่ยายยิ้มแบบเนี้ย ไม่ได้อยู่
ได้อยู่
จริงเหรอ
อันนี้ก็น้องนายดูดิตำตา
อันนี้แหละอัน
เลิกหลักเลิกหลัก
เออเนี่ยนี่แหละได้อยู่ได้อยู่เออ
นี้ได้อันนี้แรกนะ เอาภาพแรก
เอากดเลขหนึ่งครับ
กดเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่เขาไปแต่งให้เรา แล้วก็อีกภาพหนึ่งคือภาพ mini heart
จะเอา mini heart หรือว่าเอาไอ้นั่นล่ะ
นี่อันนี้
mini heart ก็ได้นะ
หนูชอบ mini heart อันนี้แม่ยิ้ม
เออภาพนี้ก็สวยนะ
ชอบแม่ยิ้มเดี๋ยวแกจะแต่งให้ใช่ไหมคะ
ก็อยากให้แต่งอะไรเพิ่มบอกได้
เออเนี่ย
อยาก
แต่งความสว่างนิดนึง
ก็คือให้ขาวเนาะ
ริ้วรอยประมาณนั้นนะ
ริ้วรอยลบให้อยู่ครับครับ
ให้ดูได้ค่ะ
เนี่ยมันเห็นตรงเนี้ย
บีบหน้าไหม
อ๋อเดี๋ยวแต่งให้เต็มครับไม่ต้องห่วง
บีบได้ให้ดูแบบ
ครับ
เออบีบหน้าให้ดูเรียวกว่านี้หน่อย
นิดนึง
ลดแก้มเนาะ
เออ
ก็ ผู้หญิงนี้ก็ลดแก้มให้ทุกคนนะครับ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็สีผิวนี้ก็
ดูหน้าแม่ดิ
ให้ขาวกันหน่อยเนาะ
หน้าแม่คือ
อืม
ส่วนเรื่องริ้วรอยเดี๋ยว
หอม
จัดการให้นะครับ
ครับ
ลายไม้
ไม่ต้องเอาใหญ่หรอกพี่ก้อยมันเก็บยาก
อันนี้คือกรอบรูปนะครับผม
แม่มันได้รูปเท่านี้ไง
คือให้เลือกลายกรอบครับ
แต่กรอบนี้ก็
แล้วก็
ลาย
สวยๆนะ
ทำนี้เลยดิ
กรอบลายกรอบ
ครับ
เดี๋ยวนี้แบบ
รูปได้เท่านี้
เราจะมีสี่ลายเนี่ยที่
นี้ไม่ได้เหรอ เนี่ยปะก้อย
อ๋อสี่ลาย หนูได้กรอบกี่กรอบคะ
ครับ ก็ได้สองกรอบ
ได้สอง
จะเอาลายไหน
เอาแบบนี้อันหนึ่ง
เอาแบบนี้อันหนึ่งครับแล้วเอาอีกอันไหน
ค่ะ แล้วก็เรียบๆแบบนี้อันหนึ่ง
ครับก็เป็นลายไม้อันหนึ่งครับอันนี้
อ่าฮะ
แล้วใส่รูปไหนก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะใส่รูปแบบก็ได้
รูปเราแนวตั้งแนวยาวหรือยังไง
แนวตั้ง
แนวนอนแนวนอน
แนวนอนเหรอ
ใช้กรอบมันก็ประมาณนั้นอยู่แล้ว
นี่
แนวตั้งแนวนอน
น้องนายมานี่น้องนายทำไมไม่นั่งตรงนั้นล่ะมานี่ครับลุงจะทำงาน
มานี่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  อ๋อ มานี่พอแล้วพอแล้วเรื่องรูปเสร็จแล้ว
มานี่
โอเคเอาลายนี้อันหนึ่ง
นั่งนั่งนั่ง โอเคนี่คือบรรยากาศข้างใน สตูถ่ายรูปเนาะ
บ๊ายบาย
ไปเดี๋ยวเราเอาออกไปถ่ายรูปกันข้างนอกต่อเนาะโอเค
พี่วีเอาของไปไว้ในรถข้างหลังก่อนได้ไหม
แค่จุ่มไปได้
ไปเปิดประตู
ไม่ เออ
ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน เดี๋ยวลงไปเปิดรถนะ นี่นะครับร้านไอโฟโต้นะครับ
ไปเลย
ดีค่ะ
อันยอง ทุกคนเมื่อกี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ
Hello
ฮัลโหล
เราก็ถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วเลือกภาพเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์ประมาณนั้นนะคะเขาถึงให้เราแบบว่ามารับภาพได้นะคะ
อย่าเลย
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสนามแล้วนะคะ เราจะไปถ่ายรูปรับปริญญากับแม่บนนู้นนะคะ
สนามช้างนะครับ บุรีรัมย์คัสเซิล ข้างหน้าก็เป็น ปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะครับ
อยู่ในร่มกับแม่เล็ก
ไป
ทุกคนเดินไปบนโน้นก่อน บอกให้เตรียมหมวกคนละอันพวกเองเนี่ย ดีนะป้าหยิบมา
เข้าทางเลยตอนนี้ไม่มีใครมาเลย
วันนี้คือวันที่เขาทำงานกันนะคะ ทุกคน และเราก็หยุด
เมื่อวานก็เตะบอลนะครับเมื่อวาน สนามนี้คนน่าจะเยอะ
ขึ้นตรงไหนขึ้นทางนี้ดีกว่า
ตอนเย็น เรา เอาขึ้นบันไดเลย
ขึ้นบันไดมันจะเหนื่อยกันไป
ไม่เหนื่อย ข้างหน้าก็เป็นพนมรุ้งจำลองนะครับ
ไอ้นาย
เป็นพนมรุ้งจำลองนะคะ
ไปเดินตรงนู้นเลย
ข้างหลังครับ
ไหวไหมแม่หนูไหวไหม
ไปอะไรจะเยอะ
เดี๋ยวจอดก่อนจอด
ถามดูก่อนไหม
อายายขึ้นไหวไหม
ไหวไหม
จับยายด้วย
เร็วไม่เล็ก
ทำไมยายไม่มีกระเป๋าใส่ตังค์เหรอ ยายเดินถือกระเป๋าตังค์นี้เอาไปใส่ในเก็บแม่เล็กสิ
อ๋อ ไปทางนู้นดิ
เล็กใส่กระเป๋าตังค์แม่ในกระเป๋าเล็กให้แม่หน่อย
ขึ้นเล็กหนัก
เขาอยากถือคุณนาย
เอาอะไรล่ะ
แม่
สนุกสนานกันละ
พวกเองนี่ มันจะร้อนเหนื่อยมันร้อน
ถึงแล้ว
วางโดนเทนะเองมีบ่วง
หยุดหยุดเลยอยู่แถวนี้เลย มา
เอาฉากนี้ก่อนไหม
ฉากนี้เลยฉากนี้เลย ยูพร้อมหรือยัง
มานี่ไม่พ้นดูนั่ง
Are you ready เด็ก
โอเค
เออกล้องลุงสวยมาก
ๆพ่อขุนรามคำแหงที่ป้า
อ่ะ
ขออีกไม่เอาจ้ะ
ก้อยจบโรงเรียน ป้าก้อยจบ นายไม่ได้ไปรับที่นู่นหรอกเพราะว่าร้อนนะแม่
เราหนวกมาก โอ้ยทำไมไม่บอกก่อนลุงจะได้ทำ หนึ่งสองเอาท่าดีใจสุดๆเลยท่าดีใจสุดๆหนึ่งสองสาม
พี่ฝนอย่าบังยาย
ต้องออกแดดหน่อยนะเดี๋ยวอยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆ
ลุงอยู่ไหน มาให้เห็นหน้าหน่อย ทำไมมองวงกลมที่เป็นรูปไก่สีดำๆ บรรยากาศการถ่ายทำรูปพวกเราระวุนระวุนระเวียระเวีย ก็จะรุนระเวียหน่อย
โอ้ยต้นไม้ นี่เนาะ
โอ้ยสวยจังเลยลมเย็นดีมากเลย
ไล่ออกด้านนี้สวยมากค่ะ
ใช่
ถ่ายเอาดอกไม้สวยๆไปเลยเต้ย นู่นถ่ายยาวๆอย่างเงี้ย
ถ่ายแล้ว ไปต่อ
พอแล้วเหรอ
จะไปถ่ายตรงกลางตรงนู้นแถวๆนั้นไหม
ได้ไป
มา
ไปจะได้เดินทีเดียว
เอาเข้าของไปด้วย
ไปครับน้องเคถ่ายทำไปเลยเดินถ่ายทำไปเลย
ไป เดินถ่ายบรรยากาศมาเลยไป
เดินไปถ่ายทำไป
พี่ฝนเอาอาวุธของตัวเอง
เดินพูด
เดี๋ยว
ไป
น้องมาเดี๋ยวให้แม่น้องเล็กเขาถือของเขา
อันนี้อะไร
โอเค
ไป ไปมาเราเดินทางกันต่อครับไป โดยตากล้องโดยทีเคนะครับมา
เคไม่มีหมวกแล้วนะ
จี
พี่บอยตะกางร่มให้แม่เร็วๆ
ปากกา
ไปเอาร่มกับพี่ จะเดินลุก
เดินร่มก็ได้นะเดินร่ม
น้องนายถือดีๆนะคะเขาไม่ได้ถือที่นะ
เอานายถือดีๆ
ให้ยายถือมา
เอาไว้ในกระเป๋าชมพูลุง
เอา ใส่กระเป๋ากับลุงไป
มาเอาไปฝนไปไหนแล้วนะ
โอ๊ย
น้องเคเดินถ่ายทำ
อยากถือเอา
มันไม่หนักเลย
เรามาถ่ายใกล้ๆ
จริงเหรอถือได้ใช่ไหม
นี่นะครับ เรากำลังจะไปถ่ายรูป โซนตรงนู้น
โอ้ยนี่ดอกไม้นี่ก็อันนี้บัวสีม่วงสวย
ไม่จะถ่ายเหรอ
ถ่ายกับบัวก็ได้
พี่ฝน
พี่เดี๋ยวนะ
ป้าเหนื่อยแล้วนะเอง
จะลอยดอกไม้ใหญ่
พี่ฝนทำไม
เอาลุงจะนับนะ1 2 3โยนเลย
อีได้ดอกเดียว
1 2 3ยิ้ม โอเค นาย
เฮ้ยน้องเคเดินตามมาได้พี่ฝนอย่าลืมร่มนะคะ
ไปถ่ายรูปกับแม่หน่อยไป
มาถ่ายรูปกับแม่เร็ว
นายไปเร็ว
มา เขากำลังจะไปซื้อ กันครับ
น้องถ่ายให้แม่ป้าก้อยกับแม่ หนึ่งสองสาม มืดไหมครับ
ชัดไหม
ชัดไหมชัดไหม โอเคได้ได้ มาทุกคนเร็วๆทำเวลา
มาได้เลยดอกหญ้าสวย หญ้า
นี่ใช่ไหม
เข้าไปข้างในตรงนี้หน่อย
เขียว
เตรียมตัว
อายุ
ดู หนึ่งสองสามเวลาลุงนับก่อน
สอง
ดู
หนึ่ง
กล้อง
สองสาม เอา
เอาไปก่อน
หนึ่งสองสามเอาทำท่าดีใจ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เดี๋ยว พอมา
ให้ลุงนับสามแล้วก็โยนนะ
ลุงนับสามแล้วโยน
เตรียมตัว
ลุงนับสามแล้วก็โยน
หนึ่ง สองสาม นี่คือปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะครับ
แต่ตรงนั้นนะ
ทับหลังนารายณ์นั่นแหละครับ ที่เป็นข่าวโด่งดังในยุคนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในก็จะประมาณนี้มาถ่ายข้างในได้มา เนี่ยยืนตรงนี้เห็นข้างในสวย นี่ปราสาทข้างในนะครับ
เข้าไปด้วย
ว้าว
ว้าว ชิคชิคชิคครับ
นี่นะครับข้างใน
พูดเลยฮิปฮิป
เด็กๆชอบ
เย้เย้เย้
ข้างในก็จะเป็นปราสาท ก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป นี่ก็มีอะไรคาถาบูชา พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ว้าว ข้างในก็จุดสิ้นสุดน่าจะมีแค่นี้นะครับเอ้าตรงนี้ทำไมเย็นจัง เนาะ
อู้มีห้องเลี้ยวด้วย
เอ้ยมีไปทางโน้นอีก ตรงนี้ก็
เหมือนกับ
มีพระพุทธรูปนะครับ โอเค
เหมือนกับดักเลย ไปได้อีกดาวเลย
พอแล้วถ้าเราออกจากตรงนี้มันก็จะ ทะลุแล้วนะครับทุกคน ทะลุออกมาข้างหลังแล้วนะครับ
ออกมาตรงหน้าต่าง
ไปกลับคืนไป
ชิคชิคพูดเลย ชิคเลย
นี่นะครับ
ชิค ไม่ยังไม่ได้สำรวจห้องนี้เลย
ไม่ต้องไม่มีอะไร ไป ประมาณนี้แหละ
คาถาบูชา เอ้ย ขอกระโดดหน่อยแล้วกัน
ระวังหัวแตกนะตัวเอง ก็ประมาณนี้นะครับข้างในปราสาทหินจำลองพนมรุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายทุกคนข้างหน้าก่อนนะ นี่มาข้างในก็ได้
ไม่ไปลุงอยู่ตรงนี้
ก็ตรงนี้ไงจะได้ถ่ายรูป
ไม่
หนึ่ง สองเอาหันมาที่เจหนึ่งสองสาม รูปหนึ่ง1x เต็มตัว แนวตั้งเนาะ
แม่เห็นแม่ปะเนี่ย
หนึ่ง
มันหนักไปทางนี้หรือเปล่า
สอง
Girl, you're just a bad kind of weight on me. Reminded by the way we used to make out. And you just.
แม่เล็กยิ้มหน่อย
ได้ มา
โอเคครับยาย โอ้
มันก็เดินไปข้างหน้า
ลองใส่ดงน้องนายว่าเลย
คนถ่ายรูปอะไรมาเดินข้างหลัง
เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อนะทุกคน